present งานในวันนี้นะครับ เป็นการพิสูจน์ ไม่ทราบว่าน้องพชรพรรณ บุญพันธ์นี่ มั่นใจขนาดไหนมีอะไรขาดตกบกพร่องไหมที่ ที่ไปพูดวันนี้ครับ
แปดสิบยี่สิบค่ะ
แปดสิบยี่สิบคืออะไรเลขบนเลขล่างหรืออะไรครับ
ชนะแปดสิบชนะยี่สิบ
อะไรชนะยี่สิบแปดสิบชนะแปดสิบเปอร์เซ็นต์อาจจะแพ้
กับชนะ อาจจะแพ้
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อาจจะแพ้ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อาจกะชนะเลยใช่ไหมครับนี่เหมือนไทยกับอินโดนีเซียเลยใช่ไหมครับ ไหนหันหน้าตรงนี้ดิไม่ใช่คุยกันเกินไปเลยครับพชรพรรณ บุญพันธ์เอาอย่างนี้น้องเขาไป ไปแข่งขันวันนี้ น้องเขาบอกว่าเขามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไรตกขาดตกบกพร่องเลยนะครับ ในเขาไม่มีการถ่ายวิดีโอมา วันนี้จะให้น้องเข้ามาแสดงสดๆวันนี้คุณไปพูดเรื่องอะไรมาบ้างเอาเชิญยกไมค์ให้น้องเลยครับ
มันเก่งคือพ่อมันคือเก่งคือแม่เนาะ
กราบเรียนผู้ชมและคุณครูที่เคารพรักทุกท่านนะคะ วันนี้พวกเรามาจากโรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยาอำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสามสิบเอ็ดค่ะ ดิฉันนางสาวชยพันธ์บุญพันธ์ค่ะที่ปรึกษาโครงงานนะคะ ได้แก่คุณครูสมพงษ์กำเนิดและคุณครูอมรรัตน์สุริยกุมารค่ะ ค่ะท่านคณะกรรมการคะเราภูมิใจที่จะนำเสนอโครงงานคณิตศาสตร์ประเภททฤษฎีนะคะ เกี่ยวกับเอกลักษณ์ตรีโกณมิติค่ะ ซึ่งรุ่นพี่ปีที่แล้วนะคะ ได้ทำโครงงานนี้เกี่ยวกับเอกลักษณ์ทั้งหมด สามสิบเก้า เอกลักษณ์ มีชื่อโครงงานว่า หกหกสามเก้า ค่ะ จึงทำให้เราเล็งเห็นว่ายังเหลือสามเหลี่ยมอีก สามรูปนะคะ ที่เรายังหาความสัมพันธ์ไม่ได้ค่ะ จึงเป็นสิ่งที่จุดประกายให้เรามารายงานผลในวันนี้ค่ะ ค่ะ ผลการศึกษาจากเอกลักษณ์ หกหกสามเก้า เอกลักษณ์โดนใจนะคะ ได้ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ค่ะ สร้างรูปหกเหลี่ยมและกำหนดฟังก์ชันตามค่ามุมของแต่ละมุม และให้จุดตัดของเส้นทแยงมุมมีค่าเป็น หนึ่ง ค่ะ สอง หาเอกลักษณ์จากมุมภายนอกในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาและตามเข็มนาฬิกาค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาจะมารู้จักกับทิศทางตามเข็มนาฬิกาก่อนเลยค่ะท่านคณะกรรมการ ใดๆนี้นะคะ เราจะเริ่มจากฟังก์ชัน tan ค่ะ tan เซตาเท่ากับ sin เซตาส่วน cos เซตา sin เซตาเท่ากับ cos เซตาส่วน cot เซตา cos เซตาเท่ากับ cot เซตาส่วน cosec เซตา cot เซตาเท่ากับ cosec เซตาส่วน sec เซตาค่ะ cosec เซตาเท่ากับ sec เซตาส่วน tan เซตาและ sec เซตาเท่ากับ tan เซตาส่วน sin เซตาค่ะ ค่ะ เมื่อมีตามเข็มนาฬิกาแล้วนะคะ ก็ต้องมี
เป็นอยากผ่านกล่อง
ทวนเข็มกลับค่ะท่านคณะกรรมการคะ
จะเป็นอยากผ่านกล่องเนาะ
ค่ะ เริ่มที่ tan เช่นกันค่ะ tan เซตาเท่ากับ sec เซตาส่วน cosec เซตา cosec เซตาเท่ากับ sec sec เซตาเท่ากับ cosec เซตาส่วน cot เซตา cosec เซตาเท่ากับ cot เซตาส่วน cos เซตาค่ะ cot เซตาเท่ากับ cos เซตาส่วน sin เซตา cos เซตาเท่ากับ sin เซตาส่วน tan เซตาค่ะ และแน่นอนค่ะ sin เซตาต้องเท่ากับ tan เซตาส่วน sec เซตาค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะหาเอกลักษณ์ตรีโกณมิติจากมุมภายนอกค่ะ
เอ้ยช่างเอ้ยตายตาย
sin เซตาเท่ากับ tan เซตาคูณ cos เซตา
ผมเป็นผู้คนยังไงเป็น
cos เซตาเท่ากับ sin เซตาคูณ cot เซตาค่ะ cot เซตาเท่ากับ cos เซตาคูณ cosec เซตา cosec เซตาเท่ากับ cot เซตาคูณ sec เซตาค่ะ sec เซตาเท่ากับ cosec เซตาคูณ tan เซตาและแน่นอนค่ะ tan เซตาต้องเท่ากับ sec เซตาคูณ sin เซตาค่ะ สาม ค่ะ หาความสัมพันธ์ของเส้นทแยงมุมที่เกี่ยวกับเอกลักษณ์ตรีโกณมิติได้ดังนี้ค่ะ ในแบบที่หนึ่งนะคะ ไซน์เซตาเท่ากับ หนึ่ง ส่วนโคเซกเซตา คอสเซตาเท่ากับ หนึ่ง ส่วนเซกเซตา คอสเซตาเท่ากับ หนึ่ง ส่วนแทนเซตา โคเซกเซตาเท่ากับ หนึ่ง ส่วนไซน์เซตาค่ะ เซกเซตาเท่ากับ หนึ่ง ส่วนคอสคอสเซตาค่ะ และแทนเซตาก็เป็นส่วนกลับของคอสค่ะ แทนเซตาเท่ากับ หนึ่ง ส่วนคอสเซตาค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นเอกลักษณ์ตรีโกณมิติ จากเส้นทแยงมุมในแบบที่
ควรไปยังไง
สอง ค่ะ ไซน์เซตาคูณโคเซกเซตาเท่ากับ หนึ่ง คอสเซตาคูณเซกเซตาเท่ากับ หนึ่ง คอสเซตาคูณแทนเซตาเท่ากับ หนึ่ง ค่ะ สี่ ค่ะ หาความสัมพันธ์จาก หาความสัมพันธ์จากเส้นทแยงมุมที่หาความสัมพันธ์จากเส้นขนานที่เกี่ยวข้องกับเอกลักษณ์ตรีโกณมิติได้ดังนี้ค่ะ ค่ะไซน์เซตาเท่ากับคอสเก้าสิบ องศาลบเซตาแทนเซตาเท่ากับคอสเก้าสิบ องศาลบเซตาเซกเซตาเท่ากับโคเซกเก้าสิบ องศาลบเซตาค่ะ เมื่อมีขาไปนะคะก็ต้องกลับค่ะโคเซกเซตาเท่ากับเซกเก้าสิบ องศาลบเซตาคอสเซตาเท่ากับแทนเก้าสิบ องศาลบเซตาและคอสเซตาเท่ากับไซน์เก้าสิบ องศาลบเซตาค่ะ ห้า หาความสัมพันธ์ของรูปสามเหลี่ยมภายในรูปหกเหลี่ยมที่เกี่ยวข้องกับเอกลักษณ์ตรีโกณมิติได้ดังนี้ค่ะ ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาและตามเข็มนาฬิกา เราจะเริ่มจากตามเข็มนาฬิกากันก่อนนะคะไซน์กำลังสองเซตาบวกคอสกำลังสองเซตาเท่ากับ หนึ่ง หนึ่งบวกคอสกำลังสองเซตาเท่ากับโคเซกกำลังสองเซตาค่ะ แทนกำลังสองเซตาบวกหนึ่งเท่ากับเซกกำลังสองเซตาค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะย้อนกลับไปค่ะ หนึ่งลบคอสกำลังสองเซตาเท่ากับไซน์กำลังสองเซตาโคเซกกำลังสองเซตาลบคอสกำลังสองเซตาเท่ากับหนึ่งเซกกำลังสองเซตาลบหนึ่งเท่ากับแทนกำลังสองเซตาค่ะ ค่ะ จากที่เราเล็งเห็นนะคะ เพื่อความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น จึงมีสามเหลี่ยมอีกสามรูปที่เรายังหาเอกลักษณ์ไม่ได้ค่ะ จึงทำให้ปีนี้เราได้ศึกษาและนำมานำเสนอให้กรรมการได้ทราบนะคะ มีทั้งหมด หก เอกลักษณ์ด้วยกันค่ะ ซึ่งเราจะเรียงลำดับจากตามเข็มนาฬิกาและทวนเข็มนาฬิกาค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะเริ่มที่ตามเข็มนาฬิกา ท่านคณะกรรมการพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ตั้ง ตั้งใจมองที่รูปหกเหลี่ยมนะคะ เพื่อที่จะไม่คลาดสายตาค่ะ
กรรมการ
หนึ่งส่วนคอสกำลังสองเซตาลบหนึ่งส่วนคอสกำลังสองเซตาเท่ากับหนึ่ง หนึ่งลบหนึ่งส่วนโคเซกกำลังสองเซตาเท่ากับหนึ่งส่วนเซกกำลังสองเซตาหนึ่งส่วนไซน์กำลังสองเซตาลบหนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนแทนกำลังสองเซตาค่ะ ค่ะ ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาก็คือเป็นส่วนกลับของอย่างแรกค่ะ เราจะเริ่มกันที่หนึ่งบวกหนึ่งส่วนคอสกำลังสองเซตาเท่ากับหนึ่งส่วนคอสกำลังสองเซตาค่ะหนึ่งส่วนเซกกำลังสองเซตาบวกหนึ่งส่วนโคเซกกำลังสองเซตาเท่ากับหนึ่งและสุดท้ายค่ะ
เอามาเจอคือว่าปนไปกินไปต่อ
สุดท้ายและท้ายที่สุดหนึ่งส่วนแทนกำลังสองเซตาบวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนไซน์กำลังสองเซตาค่ะ ค่ะสำหรับการนำเสนอนะคะ ท่านคณะกรรมการท่านใดมีข้อสงสัยและข้อเสนอแนะที่จะสอบถาม เชิญท่านคณะกรรมการสอบถามได้เลยค่ะ
พิสูจน์ทั้งหมดกี่ทฤษฎีเนี่ย
แทน อ่าน้องน้องครับเขาทั้งหมดมีกี่ทฤษฎีที่พูดมาเมื่อกี้ครับ
ทั้งหมดไม่กี่ทฤษฎีคะ
สี่สิบห้า ทฤษฎีค่ะ
สี่สิบห้าทฤษฎีนะครับเมื่อกี้ถ้าทำเป็นบทถอดเป็นบทเรียนนี่กี่บทเรียนครับ
หนึ่งบทเรียนค่ะ เกี่ยวข้องกับเอกลักษณ์ตรีโกณมิติ
ตรีโกณมิติอันนี้ม สี่เขาเรียนกันไหมครับเนี่ย
เรียนค่ะ ก็เราจะเริ่มเรียนที่ไซน์คอสแทนเซก
ไม่ใช่
คอตโคเซกนะคะ ที่เรารู้จักกันค่ะ แต่อย่างที่เรารู้ตามพื้นฐานนะคะ
กรรมการคือบ่หัวนี่
ไซน์ข้ามฉาก cos ชิดฉาก tan ข้ามชิด หรือ sec เป็นส่วนกลับของไซน์โคเอ้ย cosec เป็นส่วนกลับของไซน์ sec เป็นส่วนกลับของ cos และ cot เป็นส่วนกลับของ tan แต่นี้นะคะเราทำให้มีตัวเลือกที่มากขึ้น เพราะเวลาเราไปทำข้อสอบ ข้อสอบนะคะ ไม่ได้เริ่มจากซ้ายไปขวาแต่เริ่มจากหลังมาหน้าค่ะ คือเราจะเริ่มที่บางทีเราไม่ได้เริ่มจาก sec แต่อาจจะเริ่มที่ หนึ่ง ส่วน sec เราก็ควรจะรู้ไว้ว่า หนึ่ง ส่วน sec ก็คือไซน์
โอเคครับ เดี๋ยวหันไปทางกรรมการหน่อยครับว่ากรรมการสองท่านมีอะไรสงสัยไหมครับ เออเป็น
ไม่คือ
เอาเป็นเอาเอาเป็นคำถามของกรรมการที่ฝากมานะครับกับกับอันนี้กรรมการทั้งหมดเลยนะครับคำถาม
เออฝากมา
ฝากมา ถามว่า
ที่พูดมากรรมการวินเพราะว่ากรรมการไม่รู้กรรมการวิน
ไอ้ที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ย เขาใช้น้ำมันอะไร
ใช้น้ำมันไดเกี่ยว
โอ้โห สนุกได้เกี่ยวแทน cos ไซน์ tan ยังไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปแก้ศูนย์กันต่อนะครับวันว่าวันนี้ ทีมงานของเราก็ต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับ น้องเราเราเดี๋ยวเราไปช่วยน้ำท่วมกันครับ
เยี่ยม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 
สวัสดีคร
เยี่ยัม
บ
เยี่ยม
สำหรับพวกเราตัวแทนจากโรงเรียนโนนสมบูรณ์วิทยา ก็ต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ และก็ต้องขออภัยท่านคณะกรรมการ หากมีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราจะนำไปต่อยอด จากข้อเสนอแนะของท่านคณะกรรมการต่อไปในระดับที่สูงขึ้นค่ะ พวกเราขอขอบคุณค่ะ
นั่นเห็นว่า รู้ว่าบอกคนเดียวทุกคน